หนทางพารวย หนทางพารวย
สนับสนุนโดยสำนักงานหลักประกันสุขภาพแห่งชาติ สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่รายการหนทางพารวย ช่วงหนทางสร้างสุขวันนี้ ขอเชิญชวนผู้สนใจสมัครเป็น Caregiver หรือผู้ดูแลผู้มีภาวะพึ่งพิง ช่วยสร้างงานสร้างรายได้ให้กับท้องถิ่นอย่างยั่งยืนค่ะ ตอนนี้เราอยู่กับนายแพทย์จเด็จธรรมทัตอารี เลขาธิการสำนักงานหลักประกันสุขภาพแห่งชาติ และรองศาสตราจารย์ดอกเตอร์วิรศักดิ์ ฮาดดา นายกสมาคมองค์การบริหารส่วนตำบลแห่งประเทศไทยนะคะ สวัสดีค่ะท่านเลขาคะ
ครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะท่านนายกคะค่ะ ท่านเลขาคะ การจ้างงานผู้ดูแลผู้มีภาวะพึ่งพิงในชุมชนเนี่ยคืออะไรและมีที่มาอย่างไรคะ
ครับก็เป็นระบบหนึ่งที่เราจะเอาประชาชนในพื้นที่นะครับที่ได้ผ่านการอบรมการดูแลผู้ที่มีภาวะติดบ้านติดเตียงจำนวนหนึ่งเนี่ยเข้ามาในระบบเป็นการจ้างงานอย่างต่อเนื่องแล้วก็เป็นการดูแลระยะยาวเลยโดยในที่ผ่านมาเนี่ยเราจัดระบบในลักษณะที่เป็นอาสาสมัครแต่ครั้งนี้เนื่องจากเป็นส่วนที่รัฐบาลต้องการกระตุ้นเศรษฐกิจก็จะมีการจัด Caregiver ในลักษณะนี้ขึ้นมานะครับ
ค่ะ ท่านนายกคะ การที่เรามี Caregiver เนี่ย Caregiver เนี่ยเขามีบทบาทในการดูแลผู้มีภาวะพึ่งพิงในชุมชนเนี่ยอย่างไรบ้าง และที่ผ่านมาเรามีปัญหาอะไรคะ
คือตอนนี้สังคมประเทศไทยเป็นสังคมผู้สูงอายุนะบางทีนี่นะ มีผู้ป่วยติดเตียงแล้วมีลูกหลานนะครับที่ทำงานก็ต้องให้ลูกหลานเนี่ยออกมาดูแลคุณพ่อคุณแม่ทำให้มีปัญหาเรื่องครอบครัวกันเยอะมากเลยนะครับพอมี Caregiver เกิดขึ้นมาทั้งหมดเนี่ยมันก็ทำให้แบ่งเบาภาระของครอบครัวนะครับ
ค่ะ ท่านเลขาคะ อย่างกรณีแบบนี้เนี่ย พอเราฝึกฝนอบรมแล้วเนี่ย เขาจะสามารถดูแลผู้ป่วยที่ติดบ้านติดเตียงเนี่ย จะทำอะไรให้บ้างคะ
คือโดยหลักเนี่ยจะมีการอบรมในลักษณะการปฐมพยาบาลเบื้องต้นอย่างน้อยการพลิกตัวการดูแลแผลหรือว่าการดูรักษาความสะอาดของร่างกายต่างๆการให้บริการปฐมพยาบาลเบื้องต้นอย่างเช่นคนอัมพฤกษ์อัมพาตที่การนวดเบื้องต้นหรือการขยับแขนขาเบื้องต้นนี้ทำได้แน่นอนแล้วจะเป็นหน่วยที่จะเข้าไปดูแลพี่น้องประชาชนแล้วก็ประสานกับโรงพยาบาลในการลงให้บริการถ้าจำเป็นอื่นๆนะครับ
คนที่เขาสนใจเนี่ยอยากจะสมัครเป็น Caregiver เนี่ยเขาจะต้องมีคุณสมบัติอย่างไร แล้วเขาไปสมัครได้ที่ไหนล่ะคะ
จะต้องเป็นคนอยู่ในพื้นที่นะและมีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรงสามารถที่จะดูแลคนที่พึ่งพิงมาได้และที่สำคัญที่สุดนะครับก็คือว่าอาสาสมัครของไอ้ Caregiver เนี่ยนะมันจะมีค่าตอบแทนด้วยไงดังนั้นค่าตอบแทนนี้จะต้องไม่ซ้ำซ้อนหมายความว่าถ้ามีเงินป่วยค่าป่วยการที่รัฐบาลจ่ายให้เป็นเงินอสมอย่างนี้หรือเป็นเงินของราชการเป็นอะไรก็ไม่สามารถที่จะมาเป็นอาสาสมัครตัวนี้ได้
ในลักษณะที่คนที่จะเข้ามานะครับก็คือท่านต้องผ่านการอบรม อย่างน้อยเนี่ยต้องอบรม เจ็ดสิบ ชั่วโมง ซึ่งในทุกพื้นที่เนี่ยจะมีบริการการให้การอบรม ท่านอาจจะไปอบรมที่เรียกว่าคสน.วิทยาลัยราชภัฏราชมงคลในแต่ละจังหวัดเนี่ยมีบริการ หรือแม้กระทั่งกรมอนามัยก็มีการให้บริการ หรือท้องถิ่นเองก็มีให้บริการอบรม ถ้าท่านผ่านการอบรม เจ็ดสิบ ชั่วโมงเนี่ยเราจะให้ค่าตอบแทน ห้าพัน บาทต่อเดือน แต่ถ้าท่านผ่านถึง แปดสิบ ชั่วโมงเราให้ หกพัน และในอนาคตเนี่ยเราจะมีการเอาคนเหล่านี้มา upskill ขึ้นมาอีก อบรมเพิ่ม แล้วก็จะมีการปรับค่าตอบแทนเพิ่มขึ้นอีก ก็นี่ก็คือคุณสมบัติของคนที่เราอยากจะนำเข้ามาเป็นระบบตรงนี้นะครับ เราตั้งเป้าว่าจะจ้างให้ได้โดยใช้งบกระตุ้นเศรษฐกิจนี้ หนึ่งหมื่นแปดพันหกร้อย คนนะครับ แล้วก็ในปีงบประมาณต่อไปเนี่ยก็จะเพิ่มเป็น สามหมื่น คนนะครับ
เรามีการสร้างระบบติดตามค่าตอบแทน แล้วก็เรื่องของการดำเนินงานอย่างไรบ้างอะคะ
ต้องเรียนนะครับ ผู้ที่สมัครเข้ามาในโครงการนี้เราจะมีระบบที่ จัดสรรงบประมาณเนี่ยไปถึงตัวผู้ให้บริการเลย อย่างเช่นเมื่อท่านเข้ามาอยู่ในโครงการเราเนี่ยท่านเปิดบัญชีกับธนาคารเนี่ยเราจะมีระบบที่ให้ท้องถิ่นแจ้งเรามาและเราจะโอนรายเดือนไปที่บัญชีของท่านโดยตรงนะครับ แล้วก็จะมีระบบการติดตามจำนวนที่ท่านดูแล ยังคงเดิมมาตรฐานนะครับ ที่ท่านจะมีแผนการลงไปดูแลผู้ป่วย และมีการติดตามโดยใช้ท้องถิ่นเป็นหลักครับผม
ท่านนายกคะโครงการนี้จะเป็นประโยชน์ต่อการดูแลผู้มีภาวะพึ่งพิงในชุมชนมากขนาดไหนคะ
อาสาสมัครเนี่ยนะถ้ามีค่าตอบแทนดูแลอย่างนี้นะครับผมคิดว่านะขวัญกำลังใจของอาสาสมัครมันจะมีขึ้นมากแล้วก็จะเป็นแรงจูงใจให้เขาเนี่ยในการที่จะมาทำหน้าที่เพราะปัจจุบันนี้นะเขาก็ทำทั้งชีวิตจิตใจอยู่แล้วครับ
ขอให้ท่านเลขาและท่านนายกนะคะได้เชิญชวนให้คนมาสมัครเป็น Caregiver กันให้มากขึ้นนะคะเพื่อที่จะเป็นประโยชน์ต่อระบบสาธารณสุขของไทยอย่างยั่งยืนนะคะขอเชิญท่านนายกก่อนนะคะ
ก็ฝากพี่น้องผู้บริหารท้องถิ่นทั่วประเทศนะครับก็อยากจะเชิญชวนนะครับว่าพี่น้องท้องถิ่นโดยเฉพาะพี่น้องทางชาวบ้านที่เขามีจิตอาสามีเวลานะครับให้พยายามที่จะอบรม Caregiver ไว้รอเลยครับโครงการนี้จะเป็นโครงการที่ต่อเนื่องครับเพื่อจะเป็นการกระตุ้นเศรษฐกิจที่สำคัญที่สุดนั่นก็คือว่าเพื่อที่จะให้มี Caregiver อาสาสมัครให้ได้มากที่สุดนะครับเพื่อที่จะดูแลผู้ป่วยติดเตียงผู้ป่วยติดบ้านนะครับเขาก็จะได้มีกำลังใจต่างๆในการที่จะอยู่กับพวกเราต่อไปครับ
ก็เรียนเชิญนะครับ ท่านที่อายุเกิน สิบแปด ปี แล้วก็ยังไม่ได้มีงานทำเป็นเรื่องเป็นราวนะครับ แล้วก็บางครั้งอาจจะหลุดออกจากระบบการศึกษา หรือหรือแม้กระทั่งเราเป็นผู้สูงอายุที่ยังแข็งแรงอยู่ ก็ถ้าท่านสนใจนะครับ และยังไม่ได้รับการอบรมก็ติดต่อทางท้องถิ่นทั่วประเทศเข้ารับการอบรม หรือถ้าท่านผ่านการอบรมแล้วก็ยื่นใบสมัครได้ที่องค์การปกครองส่วนท้องถิ่น หรือถ้าสงสัยอย่างไรก็ติดต่อที่เบอร์โทรศัพท์ หนึ่งสามสามศูนย์ สปช.นะครับ เราจะให้ข้อมูลท่านในการว่าจะสมัครอย่างไรหรือเข้าสู่ระบบอย่างไรครับ
การมี Caregiver เพิ่มมากขึ้นก็เป็นการเพิ่มคุณภาพชีวิตให้กับประชาชนนะคะและยังเป็นการสร้างงานสร้างรายได้ให้กับชุมชนอย่างยั่งยืนอีกด้วยวันนี้ต้องขอขอบพระคุณท่านเลขาแล้วก็ท่านนายกมากๆนะคะขอบพระคุณค่ะ พักสักครู่นะคะช่วงหน้าพบกับเรื่องนี้ต้องแชร์ค่ะ
หนทางพารวย